ครบรอบหนึ่งปีนะครับ เราก็จะมา maintenance ให้ลูกค้านะครับ เป็นงานซ่อมบำรุงนะครับ งานดูแล พี เอ็ม นะครับ ความสะอาดต่างๆนะครับ พื้นฐานนะครับทำความสะอาดนะครับ ตรวจสอบดูว่ามีอะไรผิดปกติไหม ครับอินเวอร์เตอร์ ก่อนที่จะทำการขึ้นไปล้างแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ด้านบนอาคาร เราจำเป็นจะต้องปิดระบบนะครับเอาใหม่ เราจะต้องมาปิดระบบก่อนนะครับ ก็ปิดที่อินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับ ปิดที่อินเวอร์เตอร์ ครับ พอ ปิดเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝั่งภาค เอ ซี ครับ แล้วก็ปิด ดี ซี นะครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้ ครับ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดด้านบนด้าน ด้านบริเวณนี้ให้ให้เสร็จก่อนนะครับ ก็จึงขึ้นไปทำความสะอาดแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ชั้นห้า โอเค เรียบร้อย
อินเวอร์เตอร์ตัวนี้กี่แผ่นครับเนี่ย
นี้เอ่อสิบแปดแผ่น
สิบแปดแผ่น
อันนี้เวทนะครับ ขนาดสิบกิโลวัตต์นะครับ ใช้ แผ่นสิบแปดแผ่น อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนได้ นะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็จะ มาเปิดระบบนะครับ เปิด ดี ซี นะครับ เปิด เอ ซี ปิดตู้ เปิดอินเวอร์เตอร์ ไอ้ เรียบร้อย โอเวอร์ สิบกิโลวัตต์ บ๊ายบาย
Thing that I need from you. Can you come through? Just faces on a screen, yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine.